ชีวิตของเรามันก็เหมือนกับเรือที่อยู่ใน ทะเลมีมรสุม เมื่อถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่หันหัวสู้ เราก็จะล่มได้หรือเรามีเรือ เราก็ต้องเตรียมที่จะให้น้ำผ่านเพื่อเอาตัวรอด ชีวิตเราก็เหมือนกันก็จะต้องปล่อยให้ความทุกข์ผ่านไปอย่าไปแบก ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ หรือเวลาที่เราเจอมรสุม ถ้าครอบครัวหรือสามีภรรยาไม่ช่วยกันประคับประคอง ก็จะทำให้การมีครอบครัวหรือญาติตระกูลล่มได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราสู้ต่อมรสุมชีวิต ต้องเป็นคนที่ไม่ท้อแท้ เมื่อเจอความลำบากเมื่อเจอกับปัญหา ถ้าเราไปท้อแท้ เราก็เหมือนกับเรือที่จะต้องล่มลงไม่ต่อสู้ ฉะนั้นชีวิตคน ก็คือ จะต้องต่อสู้ไม่ต้องกลัวอุปสรรคต่างๆบางครั้งอุปสรรคหรือคลื่นมรสุมก็ทำให้เรารู้จักป้องกันหรือทำให้ชีวิตเรานั้น มีความเข้มแข็งมีความอดทน ต่อสู้ต่อสิ่งต่างๆฉะนั้นการเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆก็เป็นการสอนบทเรียนให้กับชีวิตเราให้รู้จักการประคับประคองชีวิตต้องรู้จักช่วยเหลือกันเราจะอยู่ในโลก คนเดียวไม่ได้ ยิ่งชีวิตที่จะต้อง มีคู่ครองมีบ้านมีเรือนยิ่งต้องอาศัยครอบครัวที่เข้มแข็ง มันกับเรือที่ช่วยกันประคับประคอง ลำเดียวหรือคนเดียวสู้ไม่ไหวอาศัยหลายๆคน อาศัยความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็สามารถประคับประคองให้ชีวิตหรือคลื่นมรสุมที่ ทับถมเข้ามา สามารถจะรอดพ้นไปได้เพราะฉะนั้นคลื่นก็ไม่มีความ แข็งแกร่งหรือว่ามีความแรงอยู่ตลอดเดี๋ยวก็มีความสงบเดี๋ยวก็ผ่านไป มันชีวิตเราบางครั้ง เมื่อเจอปัญหาต่างๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทำลืมๆบ้าง อย่าไปน้อยอกน้อยใจเมื่อเจอปัญหาต่างๆต้องช่วยกันประคับประคอง ต้องไม่โดดเดี่ยวโดยเฉพาะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสามีภรรยาลูกหลาน จะต้องช่วยกันรักษาวงตระกูล ต้องรักษาชีวิตคนที่มีปัญหา เพราะนั้นเมื่อมีปัญหาเราก็จะต้องรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนกับเรือที่อยู่ในทะเล เวลาเจอมรสุมก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันประคับประคองให้แล่นผ่านไปได้ชีวิตเราก็จะมีความสุข มีความเจริญเมื่อผ่านปัญหาและผ่านอุปสรรคไปได้แล้ว คนที่เป็นพ่อเป็นแม่หัวหน้าครอบครัวเหมือนกัน ก็เหมือนกับบุคคลที่จะต้องจับหางเสือไว้ คอยดูทิศทางให้ครอบครัว จะต้องผ่านอุปสรรคให้ได้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ โดยเฉพาะ จะต้องเก็บความขมขื่น หรือไม่แสดงความท้อแท้ให้พวกลูกๆได้เห็น เพราะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีจะต้องแสดงถึงความเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าก้ำกลืนน้ำตาตกในอยู่ก็ตาม พุทธเจ้าท่านบอกว่า เราจะต้องมีหลักหัวใจเศรษฐีที่เราจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความร่ำรวย ข้อหนึ่งคือจะต้องมีความขยันมีความอุตสาหะ เรียกว่าอุทานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่นในกรอบประการต่างๆในการเลี้ยงชีวิต ข้อที่สองเมื่อทำงานไปแล้วที่ไหนก็ตามมันก็จะต้องมีเงินมีทองมีสินจ้างรางวัล ก็จะต้องรู้จักเก็บรักษาทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบาก ให้ดีรู้จักใช้รู้จักจ่าย รักษาให้มีความปลอดภัยเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ข้อที่สามจะต้องมีกัลยาณมิตร คือเมื่อมีตังแล้วจะต้องคบคนดีอย่าไปคบบุคคลที่ไม่ทำงานทำการหรือติดยาเสพติด ก็จะต้อง มีเพื่อนดูแลแม่ดูแลลูกดูแลหลานดูแลญาติ พอบุคคลเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับเราบำรุงเขาให้ดี ข้อที่สี่เรียกว่าสมชีวิตตา ก็หมายถึงว่าเลี้ยงชีวิตอย่าให้ฟูดฝืดเคืองอย่าให้ฟูมฟายมากเกินไป รายรับน้อยมีรายจ่ายมากเราก็อยู่ไม่ได้ เมื่อมีตังค์แล้วก็ต้องเลี้ยงตัวให้ตัวเองมีความสุขไปเที่ยวบ้างกินบ้าง บำรุงจิตใจพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเรามาถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรา จะต้องเลี้ยงดูแลลูกเพื่อเขาจะได้ดูแลเราในวันต่อไป ดูแลญาติพี่น้องให้อิ่มหนำสำราญ รู้จักปัดเป่าบำบัดอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดูแลพ่อแม่ดูแลลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานให้เขามีความสุข นี่เรียกว่าหัวใจเศรษฐีใครนำไปใช้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเป็นของพระพุทธเจ้านั่นเอง